อือฮึ ต่อเรือก็บ่ใส่
กำลังพลในการศึกษาเล่าเรียน และผู้บัญชาของหน่วยทุกท่าน
ตัวท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญในกรมทหารราบที่ 8 และ บุตรหลานที่รักทุกคนนะครับในวันนี้ผู้การรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ถ้ามีสิ่งอื่นใดที่อยากจะให้ทาง ผู้การหรือว่าผู้พันความรู้นะครับเป็นความรู้ภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นก็ขอให้ ทุกท่านที่ได้รับไปแล้วเนี่ยได้ใช้จ่าย
นิตยรส
เอาลูกอ่ะ เด็กก็ดีนะลูกนะ
ถูกไหมลูก
อ๋อเอาลูกอ่ะ ไปเลยไปเลยเลย
ทุนกองทัพบกมอบให้ผู้ที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยของรัฐได้จำนวน 20,000 บาท 9 ร้านค้า
ครับภาพครับหนึ่ง
ครับลำดับต่อไปนางสาวณัฐิตาสมอาจครับ
สอง สาม
นางสาวเพชรรัตน์บุญโรจน์ครับ
หนึ่งสองสาม
ผู้การพร้อมด้วยคณะ นายทหารแล้วก็ผู้แทนสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมทหารราบที่ 8 นะครับได้มามอบทุนการศึกษาให้กับ บุตรหลานจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้น้องๆได้ตั้งใจศึกษาเราเรียนนะครับขอขอบคุณก็มีความรู้สึกและก็ยินดีก็อยากจะให้น้องที่ได้รับทุนการศึกษาไปนะครับได้นำไปใช้จ่ายซื้ออุปกรณ์การศึกษา แล้วก็กำลังพลนะครับคุณพ่อที่เป็นขวัญกำลังใจให้น้องๆได้ตั้งใจศึกษาเราเรียนนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งในปีนี้ก็ ไม่มีโอกาสมา ร่วมกิจกรรมร่วมกันก็ใช้ ผ่านทางโปรแกรม Zoom รับหน่อยครับ
ครับ ขออนุญาตครับ ผู้พัน